มหาวิทยาลัย Ramkhonkaen สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดขอนแก่น เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปริญญาตรี และ Pre-degree ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัครทางอินเทอร์เน็ตวันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมัครที่มหาวิทยาลัย Ramkhonkaen วันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียนก่อนจบก่อน เรียนออนไลน์ สอบใกล้บ้าน หน่วยกิตละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น จบม สาม ก็สมัครเรียนได้นะ คณะหลักสูตรที่เปิดสอน คณะนิติศาสตร์สาขาวิชานิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการ คณะรัฐศาสตร์กลุ่มวิชาเอกการบริหารรัฐกิจ คณะสื่อสารมวลชนสาขาวิชานิเทศศาสตร์และสื่อดิจิทัล